สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ณัฐมีรถตู้ แรไอเทม มานำเสนอให้ได้ชมกันหนึ่งคันนะ คันนี้นะคะเป็นตัวรถตู้ Ventury สองจุด เจ็ด จี ปี สองพันสิบแปด นะคะ เข้ามาแล้วหนึ่งคันนะคะ ใครที่มองหารถตู้ Ventury ไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ คันนี้นะเป็นตัวเกียร์ออโต้นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ รอบคันเนี่ยไม่มีร่องรอยของการชนหนักเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าดาวเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อน ห้า ปีดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ค่างวดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่า Ventury นะคะ นานๆจะเข้ามาทีนะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับคันนี้นะ ได้รถป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ ฮอนกฮูก ออ่าง ห้าเจ็ดศูนย์เจ็ด กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ โคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลยนะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ อาจจะมีร่องรอยเฉี่ยวชนบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้ใหม่เนาะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ ลูกค้ายังไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะ ณัฐรีบมารีวิวให้ได้ชมกันก่อนนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลย มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกระจกหน้ารถนะคะ ลูกค้าได้เป็นกระจกเดิมแท้จากโรงงานเลยนะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ ฝาครอบกระจกนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กนะ โลโก้ตรงกลางนะคะน็อตหกรูยางนะคะ ลูกค้าได้เป็นยาง Bridgestone นะ ปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะคะ ยางปีใหม่ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ ช่วงล่างเดิมๆนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมๆ การันตีโครงสร้างให้ทุกคันนะคะ รับรองว่าซื้อรถกับเพชรยนต์ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สภาพสวยเลยคันนี้ มือจับประตูนะคะ ลูกค้าจะเป็นแบบโครเมียมนะ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านในกัน ด้านในนะคะจะได้เป็นเบาะหนังเนาะลูกค้าดูขอบยางประตูนะคะ นี่เลยเดี๋ยวณัฐดึงขอบยางให้ดูนะคะ อาจจะแน่นนิดนึงนะ เดี๋ยวจะค่อยๆดึงออกให้ดูนะคะ อ่ะนี่เริ่มออกมาละ ขอบยางนะคะ ลูกค้าดึงดูได้เลยนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ พวกรอยจุดเม็ดอาร์ตนะคะ สปอตเม็ดอาร์ตเนี่ยกลมๆให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ สภาพสวยเลยนะ ลูกค้ารอบคันไม่มีร่องรอยของการชนหนักนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ แล้วก็ตัว Ventury เนี่ยเขาจะได้เป็นประตูสไลด์สองฝั่งเลยนะคะ ลูกค้านี่ อ่ะ ประตูนะคะสไลด์สองฝั่งเลยนะ สภาพสวยๆนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสามแถวนะคะ เบาะหน้านะคะ แถวแรกนะสองที่นั่งนะคะ แล้วก็แถวกลางสองที่นั่งแถวหลังนั่งได้สี่ที่นั่งเลยนะคะ สภาพเบาะเนาะลูกค้าอันนี้คือรีวิวให้ดูแบบสดๆเลยนะคะ อาจจะมีรอยช้ำรอยเหี่ยวรอยย่นบ้างเนาะรถใช้งานนะคะ ตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้ใหม่นะคะ รับรองว่าสวยงามแน่นอนนะ สวยๆหรูๆเลยนะคะสำหรับตัว Ventury นะคะแอร์ลาวนะคะ ลูกค้าใช้งานได้ปกตินะ ในส่วนของจุดเม็ดอาร์ตนะคะ นี่สภาพเดิมๆโครงสร้างเดิมๆนะคะ ลูกค้าการันตีโครงสร้างให้นะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ เรื่องของการชนหนักไม่มีแน่นอนนะคะ สภาพสวยเลยนะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่ แนะนำตัว Ventury นี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ลูกค้าติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วด้วยนะ สภาพสวยเลยนะคะ คันนี้ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ ป้ายทะเบียนนี้นะคะ สนใจห้ามพลาด เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดด้านหลังของรถกันนะคะ อ่ะ มาดูด้านหลัง ตัวเบาะด้านหลังนะคะ ลูกค้านี่เป็นสี่ที่นั่งนะ แล้วตัวเบาะเขาเนี่ยสามารถพับได้ด้วยนะคะ พับเบาะด้านหลังได้นะ จะพันพับแขวนด้านข้างนะคะ คล้ายๆกับ Fortuner เลยนะคะ เบาะหลังพับได้เพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระได้นะคะ มาดูโครงสร้างด้านหลังกันนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ ลูกค้าไฟท้ายนะคะ เดิมแท้จากโรงงานนะ ยี่ห้อไทยโคอิโตะนะคะ ลูกค้านี่ให้ดูยี่ห้อใกล้ๆ ไฟหลังนะคะ เดิมแท้จากโรงงานนะ สปอร์ตเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัด ขอบยางนะคะ จิกลงไปได้เลยนะคะ เห็นรอยเล็บเด่นชัดเลยนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมทั้งคันนะ ในส่วนของหัวน็อตด้านบนนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ให้ดูอีกหนึ่งฝั่งนะ หัวน็อตอีกหนึ่งฝั่งนะคะ เดิมๆเลยนะคะ สภาพเดิม สีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ สปอร์ตเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดนะขอบในส่วนของไฟท้ายอีกหนึ่งฝั่งนะคะ ก็เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ สภาพสวยเลยคันนี้นะคะ ติดม่านมาให้รอบคันเรียบร้อยนะคะ ติดฟิล์มมาพร้อมเลยนะ ต้องบอกเลยว่าสภาพสวยนะคะ เดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้ใหม่นะคะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดนะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่เพียง เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้รถปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้ไปใช้งานกันเลยนะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะคะ นี่เป็นประตูบานเลื่อนทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เบาะหนังสามแถวนะคะนั่งได้อยู่ด้านหลังสี่นะคะกลางสามหน้าสองนะคะลูกค้า นั่งได้เก้าที่นั่งเลยนะสภาพสวยๆนะคะอันนี้ก็คือมารีวิวสภาพรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ให้ลูกค้าได้ชมกันก่อนนะคะอันนี้คือสภาพที่ยังไม่ได้เก็บงานไม่ได้ปรับสภาพเลยนะคะเดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดด้านหน้ากัน อ่ะ นี่นะคะ ด้านหน้านะคะลูกค้ากระจกมองข้างเนี่ยปรับพับไฟฟ้านะคะพวงมาลัยนะคะเดิมๆเลยนะเลขไมล์นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรนะคะไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติศูนย์ได้นะคะรถตู้เนี่ยปกติเนี่ยเขาวิ่งใช้งานกันเทีย คือหลายแสนโลนะคะวิ่งกันจนไมล์กลับเลยนะอันนี้ไมล์แสนหกนัดว่าเป็น standard เริ่มต้นของรถตู้เลยนะคะถือว่าไม่ได้หนักมากนะ สภาพคือถือว่าโอเคเลยนะคะรถเพิ่งเข้ามาใหม่เดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้อีกทีหนึ่งนะคะเครื่องเล่นเสียงนะคะเป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี ได้นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับนะคันนี้นะคะลูกค้าเป็นรถหน่วยงานนะคะปลดระวางนะสภาพนะคะอาจจะแบบมีตำหนิบ้างเนาะลูกค้านัดมารีวิวแบบ real ๆให้ได้ชมกันนะคะพวกสภาพพวกนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้อีกทีหนึ่งนะคะรับรองว่าสวยงามกว่านี้แน่นอนเดี๋ยวนัดสตาร์ทเครื่องนะคะพาไปชมในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าตัวรถแล้วก็ไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะ เดี๋ยวปิดประตูสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวนัดพาไปเปิดดูในส่วนของรายละเอียดด้านหน้ารถนะคะลูกค้า มาดูกันว่าด้านหน้ารถนะคะรายละเอียดเนี่ยยังอยู่ครบไหมเนาะพวกสติกเกอร์มอกไฟหน้าเดิมแท้ไหมนะคะเดี๋ยวนัดเปิดให้ดู อ่ะมาเลยนะคะนี่เลยเปิดมานะคะสติกเกอร์มอกมีติดอยู่ให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะไฟหน้านะคะเดิมแท้จากโรงงานทั้งสองฝั่งนะไฟหน้าไฟท้ายเนี่ยเดิมแท้เลยนะคะรอยซีลเดิมๆจากโรงงานหัวน็อตด้านในนะคะไม่มีรอยไขรอยเพียบเพี้ยนเลยนะคะสภาพสวยๆนะคะคานหน้าหม้อน้ำนะคะตรงๆนะไม่มีคดไม่มีงอนะคะลูกค้าเดี๋ยวดูอีกหนึ่งฝั่งนะคะหัวน็อตอีกหนึ่งฝั่งนะคะก็ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะสภาพสวยๆนะคะฝากระโปรงนะคะตาปั๊มโตโยต้านะคะยังอยู่นะ พวกสติกเกอร์คำเตือนต่างๆเนี่ยอยู่ครบเลยนะคะรับรองว่าใครได้คันนี้ไปนะคะคุ้มค่าแน่นอนนะคะสภาพสวยๆนะคะเป็นตัว Ventury ตัว rare item เลยนะของรถตู้นะคะหายากมากเลยนะสำหรับรุ่นนี้นะคะวันนี้เพชรยนต์มีเข้ามาให้เลือกแล้วหนึ่งคันนะคะใครที่สนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะเพราะว่านัดว่ามาไวไปไวแน่นอนนะคะลูกค้าห้ามพลาดเดี๋ยวมาเปิดฟังเสียงห้องเครื่องยนต์กัน อ่ะนี่เลยนะคะ เครื่องยนต์ทำงานอยู่ปกตินะคะอันนี้คือเปิดแอร์เปิดเครื่องเสียงปกติเลยนะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ไม่มีสั่นไม่มีสะท้านนะคะ เครื่องยนต์นะคะ อาจจะมีฝุ่นเกาะเยอะเลยนะ ลูกค้าเพราะว่าเพิ่งเข้ามาใหม่จริง ๆ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ สภาพเนี่ยเดิมๆนะคะ ลูกค้าไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะแผ่นเพจของรถนะคะ มีติดอยู่ให้เห็นเด่นชัด ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ สภาพเดิมเลยเลขเครื่องเลขถังตรงแน่นอน ตัวนี้ตรวจสอบประวัติศูนย์บริการได้นะคะฉงวนกันความร้อนนะคะ ยังอยู่นะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะ สวยๆเลยคันนี้นะคะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ลูกค้าแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคันนี้ ติดต่อมาหาณัฐได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามา แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ณัฐยินดีให้บริการนะ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่นะคะ ไม่สะดวกมารับรถ ก็มีบริการส่งรถสไลด์ให้นะ สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ แนะนำเลยนะ เป็นตัว Ventury นะคะ สองจุดเจ็ด จี ปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์นะคะ ดาว สองหมื่นเก้าพัน ผ่อน ห้า ปี ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่างวดนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะ ย้ำเบอร์โทรติดต่ออีกรอบหนึ่งนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลย ยินดีให้บริการนะคะ วันนี้นะคะ ณัฐก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ